คุณอะไรอยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณ
คุณอะไร คุณ
ค่ะปวีธิดาค่ะ
ปวีชิตา ครับ
ชื่อเรียกยากจังเลยชื่อเอาเรียกสั้นๆนะชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ้งค่ะ
เออเอากุ้งแล้วกันนะกุ้งถามเรื่องอะไรครับ
คุณปุ้ม
คือหนูอยากจะปรึกษาว่าในกรณีที่ว่าหนูยกลูกเป็นบุตรบุญธรรมเขาแล้ว แล้วเขามาพูดว่าไม่ได้เซ็นยกไม่ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็อยากจะได้เอกสารเพื่อยืนยันว่าลูกหนูได้เป็นลูกบุญธรรมเขาแล้ว แล้วเขาพอดีว่าพ่อบุญธรรมที่ยกให้เขาไปอะค่ะ เป็นอาแฟนหนูค่ะ เขาได้เสียชีวิตแล้ว ตอนนี้ฝ่ายนู้นเขาก็จะให้หนูเอาลูกออกจากทะเบียนบ้าน ถ้าเกิดหนูไม่ไปเซ็นรับ ไม่เซ็นเอกสารรับลูกมา ลูกหนูจะอยู่ศาลากลางที่จังหวัดค่ะ คือมันก็จะเป็นปัญหาการเรียนกับ เกี่ยวกับคัดเลือกทหารเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
แล้วคุณยังไม่รู้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คือตอนน้อย
ไม่รู้ว่าอาเขาเนี่ยรับจดทะเบียนลูกบุญธรรมแล้วหรือเปล่าถูกไหม
ครับครับครับ
ๆค่ะ
ยังไม่รู้เลยใช่ไหมยังไม่รู้ข้อเท็จจริงใช่ไหมแต่รู้แต่ว่าเรายกให้อาเขาไปเลี้ยงดูอาบอกว่าจะเอาไปเป็นลูกบุญธรรมแต่ไม่รู้ว่าเขาจดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรมโดยชอบโดยกฎหมายหรือไม่ถูกไหมครับ
จดแล้วค่ะ หนูไปจดกับมือค่ะ เมื่อวั
อ๋อถ้าจดแล้ว
อืม
นวส
แต่ทีนี้เขาก็
ให้เขาจดค่ะ
เดี๋ยวนะฟังนะฟังด้วยนะ ถ้าจดแล้วนะครับตอนนี้พ่อบุญธรรมเขาตายไป ใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยว มันเด็กมันพูดไม่ถูกนะ
เออ
คือกรณี
เอาเดี๋ยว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 เอานี่คนที่พูดเนี่ยผู้ชายเนี่ยเสียงนี้เสียงใครชื่ออะไรครับ
เอาครับ เป็นอา คือนางกุ้งเนี่ยเป็นหลาน
ชื่อ ครับ
อืม
คือเขาพูดคือไม่เข้าใจไงตอนที่ไปจดเอกสารน่ะ ไอเอกสารไม่เคยอยู่กับเขาเลยเขาไม่รู้ว่าเขารับเป็นบุตรบุญธรรมหรือเป็นอย่างไรแน่แต่รู้ว่าไปจบที่ศาลากลาง จังหวัดอุตรดิตถ์
เอาถ้าว่า
คือเราก็ไม่รู้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุง
ครับครับ
ถ้าเขาบอกว่าเขาไปจดแล้วแม่เขาไปจดยินยอมคือไปให้การยินยอมแล้วแปลว่าจดแล้วครับรับจดรับเป็นลูกบุญธรรมด้วยชอบโดยกฎหมายแล้ว ทีนี้ตอนนี้พ่อบุญธรรมเขาเสียชีวิตแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
พ่อบุญธรรมที่เสียชีวิตเนี่ยมีสมบัติอะไรไว้บ้างอะครับรู้ไหม
ไม่รู้เลยตอนนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
อ่านี่ เอานี้บอกให้รู้นะสิทธิ์ของลูกบุญธรรมเนี่ยนะถ้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเขามีสิทธิ์ในทรัพย์สินของพ่อบุญธรรมเนี่ยนะที่ตายไปเนี่ยเหมือนกับลูกที่แท้จริงทุกอย่างเลยนะเขามีสิทธิ์ในทรัพย์มรดกของคนตายเลยนะ
ครับครับ ครับ ครับ
นะนี่สิทธิ์ของมรดกของคนตายส่วนภรรยาของคนตายใช่ไหมที่ต้องการย้ายชื่อลูกบุญธรรมออกจากทะเบียนบ้านถูกต้องไหม
ครับ
อ่า
อืม
เขาสามารถคือเราเนี่ยแม่ที่แท้จริงเนี่ยสามารถจะให้ลูกเนี่ยแจ้งย้ายลูกปลายทางก็ได้ลูกอยู่ที่ไหนตอนนี้ก็ลูกอยู่ที่ไหนอะลูกชายเราอยู่ไหน
อยู่ที่ตำบลเดียวกันนี่แหละแต่ยังไม่กล้าไป
อยู่ที่ไหน
เนี่ย
อยู่อุตรดิตถ์ใช่ไหม
ตำบลบ้านดาราอุตรดิตถ์
อ่า ก็ไปติดต่อที่ อำเภอหรือเทศบาลอะเราอยู่เทศบาลหรืออำเภอครับ
เป็นอำเภอครับเป็นตำบล
อ่า
อืม
ไปติดต่อที่ทะเบียนอำเภอที่เราอยู่นะครับเพื่อแจ้งย้ายปลายทางมาลงทะเบียนบ้านแม่เนี่ยบ้านกุ้งเนี่ยได้เลย
ได้เลยนะ
ได้เลยครับ
แล้ว
ถ้าเราไม่ไปย้ายออกเนี่ยเจ้าของบ้านเจ้าของที่เป็นผู้ถือทะเบียนบ้านอยู่ที่ลูกเราอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาจะแจ้งย้ายเราออกและไปอยู่ทะเบียนบ้านกลางไม่ใช่ศาลากลางเมื่อกี้พูดถึงศาลากลางนะ
อืม อืม
ครับครับครับ
ไปอยู่ทะเบียนบ้านกลางทะเบียนบ้านกลางก็คือเป็นทะเบียนราษฎร์ที่กลางรวมกันหมดถ้าใครที่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านใครสักที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมาใส่ไว้ทะเบียนบ้านกลางทั้งหมดนะครับ
อืม อืม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นลูกบุญลูกเราเนี่ย ก็ แจ้งย้ายไปทางได้ก็เข้ามาอยู่ที่บ้านแม่ที่อุตรดิตถ์ได้ครับ
ครับคือแล้วอยากรู้ว่าข้อมูลที่เขารับเป็นบุตรบุญธรรมแท้จริงเนี่ย
อืม
เขารับหรือเปล่าเพราะทางแม่นี่เขาก็ไม่รู้เรื่องเลยได้แต่เซ็นอย่างเดียวหลักฐานอะไรไม่มีสักอย่างหนึ่ง
ไปติดต่อที่ไปเนี้ยตอนที่ไปย้ายออกมาเนี่ยไปเช็คเลยครับเช็คทางทะเบียนเลยครับเช็คฐานะทางทะเบียนได้ครับมันออนไลน์กันทั่วประเทศอยู่แล้วตอนนี้ครับ
เราสามารถจะ เช็คทะเบียนของอำเภอเนี่ยได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับไปเช็คที่อำเภอเลยครับ
นี่แหละมันงงตรงนี้ผมก็ไม่รู้จะทำไงถึงโทรหาคุณถนอมอะ
อยู่อำเภอเมืองหรืออำเภออะไรครับอุตรดิตถ์
อืม
อำเภอพิชัยครับ
อำเภอพิชัยไปที่ฝ่ายทะเบียนอำเภอพิชัยนะลุงนะครับหนึ่งไป
อำเภอพิชัย
ครับ
แจ้งย้ายปลายทางมาได้โดยที่ไม่ต้องกลับไปที่ปัจจุบันสองขอตรวจสอบการเป็นลูกบุญธรรมด้วยนะครับว่าได้เซ็นไว้ไอ้ที่เคยไปเซ็นไว้นั่นนะถูกต้องตามกฎหมายไหมนะ
ครับ
แล้วสามถ้าถูกต้องตามกฎหมายเป็นลูกที่บุญธรรมถูกต้องใดตามกฎหมายทรัพย์มรดกของพ่อบุญธรรมที่เขาตายไปนั่นน่ะตกได้แก่ลูกบุญธรรม
เนี่ย
อืม
เท่ากับลูกที่แท้จริงกลับไปเอาทรัพย์มรดกของลูกของพ่อบุญธรรมที่ตายได้เลยครับ
อืม
ส่วนแม่ที่เขาไม่รับไปนะแม่ที่บอกจะย้ายออก
อ่า
ครับ
ครับ
เนี่ยนะคือแม่เขาไม่พอใจนะ
อืมใช่
เขาจะย้ายออกเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับวันนี้มีสิทธิ์ในทรัพย์มรดกของคนตาย
อืม ต้องไปดูอย่างนั้นว่าจดไว้หรือเปล่าอืม
นะเข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้วนะลุงนะ
เดี๋ยวอีกข้อหนึ่งคือเราก็นึกว่าไปคัดที่ไหนได้ว่าเป็นบุตรบุญธรรมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมก็งงหมดเลยดูถนอมทุกวัน
เด็กอายุเท่าไหร่ตอนนี้
แต่โทรไม่ติดสักที
เดี๋ยวนะเด็กอายุเท่าไหร่ลุงเด็กอายุเท่าไหร่
ครับ เด็กอายุ11 ปีครับ
11 ปีโอเคก็รับไปตั้งแต่เด็กเลยนะ
อืม
เอาละเอาตามนี้นะลุงนะไปตรวจสอบที่อำเภอพิชัยนะลุง
เดี๋ยวอีกข้อหนึ่งนะ
หลายข้อแล้วนั่นน่ะ
ขออีกข้อเดียวคือเด็กเนี่ยถ้ารับมรดกมาแล้วเนี่ยสามารถจะซื้อจะขายได้ไหม
ครับ มรดกใช่ไหม
ครับ
อืม
มรดกไม่ใช่อยู่ๆแล้วจะรับมาเลยจะต้องมีการจัดตั้งผู้จัดการมรดกของคนตาย
แล้วฝ่ายเขาจะไปจับ
ไปจัดตั้งมรดกของคนตายแล้วก็ให้เขาแบ่งมรดกมาให้ตามสิทธิ์แล้วค่อยมาซื้อขายกันทีหลังก็ได้ไม่มีปัญหารับโอนมาก่อน
รับโอนมาแล้วเนี่ยสามารถซื้อขายได้นะเพราะ
ได้ครับ
ได้
เด็ก
ได้ครับได้ครับได้เลยครับได้เลย
ครับ
มันอายุเพิ่ง11 ปีแค่นั้นเองผมก็ยังนึก
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเด็กอายุเท่าไหร่นะเด็กอายุ11เหรอ
จะ
11
ครับ 11
เด็ก
11 จะไปเด็ก11จะไปทำนิติกรรมสัญญายังไม่ได้ครับรับ
ปี
อืม
ได้ครับแต่จะไปขายยังไม่ได้ครับ
แน่นะผมก็งงตรงนี้ไงเราถึง
ขายเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับเพราะว่าทำสัญญาขายได้ซื้อคนเดี๋ยวคนมาซื้อได้นะคนมาซื้อนะครับสัญญาเขาเรียกว่าสัญญาแบบนี้เนี่ยมันจะเข้าข่ายเป็นสัญญาที่เขาเรียกว่าโมฆียะได้
ครับ โมฆียะอืม
นะครับเพราะว่าไปทำสัญญากับเด็กเด็กซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะพอวันหนึ่งบอกว่าเฮ้ยนี่มาทำสัญญากับเด็กได้ไงเขาไปบอกเลิกบอกเลิกกลายเป็นโมฆะเลย
ครับ อืมอืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็รับโอนมาก่อนอย่าเพิ่งไปขายให้เขาบรรลุนิติภาวะแล้วก็ไปจัดการจะใช้สิทธิผู้ปกครองไปทำแทนสิทธิเด็กทั้งหมดก็ไม่ได้นะฎีกาออกมาแล้วนะ
ครับรอก่อน อืม อ๋อ
เอาละลุงผมเอาตามนี้ก่อนแบ่งเวลาคนอื่นด้วยสวัสดีครับ
อ้าว ไม่
ครับ อืมนะ
แบ่ง